สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะนะคะ แนวทางตำลาว เอ้ย แนวทางตำลาวของเรานะคะ สูตรของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนเอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกับแนวทางนะคะ ที่ทางช่องนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ อย่าลืมกดแจ้งเตือนไว้นะคะ เวลาแอดนำเสนอแนวทางนะคะ FC หลาย ๆ ท่านนะคะ ก็บอกว่าไม่เห็นแนวทางเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ทุกคนนะคะ เพราะแอดก็ลงแนวทางปกติเลยนะคะ อย่าลืมกดถูกใจนะคะ จะได้แบบว่าเปิดการมองเห็นให้ FC นะคะ บางทีนะคะแอดโชว์ตัวเลขเยอะไปนะคะ อาจจะโดน AI เขาตรวจสอบตรวจจับนะคะ ขนาดคอมเมนต์นะคะ บางทีเราคอมเมนต์เลขนะคะ ก็ยังจะคอมเมนต์ไม่ได้เลยเนาะทุกคน เอาลองดูเด้อค่ะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดนะคะ ขัดตัวไหนก็ผ่านนะคะ ทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดอย่างว่าเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ฟันนี่จะไม่เสียดายนะคะ เสียดายมีใครได้ 56 ไหมเนาะ กลับหัวเอานะคะ 6 กับ 9 นะคะ ปัญหาโลกแตก แต่ว่า 9 นี่หายเลยเนาะ แนวทางวันพุธนะคะ วันพุธนี่ซึ่งเป็นวันโกนนะคะ อันนี้ก็สำหรับท่านนะคะที่อยากมอบน้ำใจนะคะ ให้อาจารย์ปัญญานะคะ ตามนี้เลยนะ อาจารย์ก็มีรัฐบาลไทย ลาวพัฒนานะคะ หวยออกปุ๊บนะคะ อาจารย์ก็จะให้ปั๊บเลยนะคะ แอดก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้ำใจอาจารย์มากๆ เลยนะคะ อาจารย์อยู่บนไหนอาจารย์ก็มาให้ตลอดนะคะ แล้วก็เป็นอาจารย์ก็ให้ไวด้วยนะคะ ให้ไวเนาะทุกคนเนาะ อาจารย์ให้ไวนะ อาจารย์ให้แนวทางไวมากๆ เลยนะคะ อาจารย์ฟัน 5 นะคะ อาจารย์ฟัน 5 เลยนะคะ ก็เต็มๆ นะคะ เต็มๆ เนาะ อันนี้แอดก็ทำวินเองนะคะ เอามันมีแค่ 5 ตัวที่จริงนะคะ เพิ่ม 6 ไปอีก 1 ตัวนะคะ เพิ่ม 6 ไปอีกตัวหนึ่งนี่เรียบร้อยเลยนะคะ ก็เข้า 56 เนาะทุกคนเนาะ เข้า 56 นะคะ นี่แหละค่ะ 6 กับ 9 นะคะ มันกอดคอกันมาเองค่ะ กอดคอกันมาเองหลายครั้งเลยเด้ หลายครั้งเด้เด่น อาจารย์ชอบกอดคอกันมาเองนะคะ ถือว่าโอ้จึ้งอยู่เด้ 5 มาแล้วนะคะ แต่ว่า 9 นี่หายไปนานเลยนะคะ 9 หายไปนานเลยเนาะ มาดูผลออกนะคะ 62 นะคะ 625 673 นะคะ อู้ มันไม่ ขนาด 6 ตัวยังไม่มี 9 มาเลยนะคะ มันไม่ยอมให้ 9 ออก แปลกค่ะ ไม่ปล่อย 9 มีช่วงหนึ่งที่ไม่ปล่อย 3 เกือบปี 2 ปีนู่นเนาะ <laughs> จนลืม 3 ไปแล้วนะคะทุกคน มาตอนนี้ไม่ปล่อย 9 ทีนี้นะคะ ไอเราก็ระแวกระวังกันอีกแล้วนะคะ จะมา เฮ้ย มันถึงคิวจะมาแล้วหรือเปล่านะคะ มันก็งวดที่ 10 กว่าแล้วนะคะ ไอจะไม่ไปก็ไม่ได้ ยึกยึกยักยักกันนะคะ นี่แหละค่ะ ปัญหานะคะ ปัญหาโลกแตกมากๆ ทุกคน โอ้ มันน่ากลัวมากๆ นี่แหละค่ะ แอดโชว์ตัวเลขเยอะนะคะ AI เขาก็จะตรวจสอบตรวจจับนะคะ ตรวจสอบตรวจจับเนาะ บางทีนะคะ ก็จะโดนปิดกั้นนะคะ FC ก็จะไม่เห็นคลิปไม่เห็นแนวทางหรือเปล่านะคะ ก็แชร์ช่วยแอดหน่อยเด้อ แอดก็พยายามแชร์ไปชุมชนนะคะ เผื่อเห็นค่ะ เผื่อ FC เห็นนะคะ เราจะลงแนวทางนะคะ คลิปให้ดูตลอดนะคะ เพราะว่าแอดไม่มีกลุ่ม ไม่รับงานเว็บพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ อ้าว ไม่รับงานเว็บพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราจะลงในคลิปนี่แหละค่ะ ใครชอบก็เข้ามาติดตามรับชมรับฟังมาดูได้เลยนะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ แอดอาจจะปล่อยช้าหน่อยนะคะ ไม่ทันใจ FC นะคะ แอดก็ปล่อยไปเรื่อยๆของแอดนะคะ บางทีก็เผลอหลับนะคะ บางทีก็เผลอหลับนะคะ <laughs> บางทีเที่ยงแล้วยังไม่ได้ปล่อยแนวทางนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยได้หลับได้นอนนะคะ ปล่อยแนวทางกระหน่ำเลย ใครว่างๆนะคะ ก็เข้ามารับชมรับฟังกันเด้อ มาขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ มาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง มีแต่คนอยากได้ มีแต่คนอยากถูกกันทั้งนั้นนะคะ แอดก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ดวงเปิดนะคะ หมานเฮงปังกันนะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ปัญญาเนาะ ก็ขอให้เข้านะคะ ขอให้มาตัวเจาะ ขอให้มาตัวเน้นนะคะ เน้นสุดๆ อาจารย์เน้นให้สุดๆนะคะ งวดนี้นะคะ สามตัวด้วยนะคะ ชุดสามตัวอาจารย์เน้นให้สุดๆ ซึ่งเป็นวันโกนด้วยนะคะ มีสิทธิ์ลุ้นนะคะ มีสิทธิ์ลุ้นวันพุธนะคะ วันพุธนี้อาจารย์อยากสิจึงอยู่เด้ ฟันเม็ดเดียวเนาะ แต่อันนี้วินแอดก็ทำวินให้ด้วยนะคะ ขออนุญาตอาจารย์นะคะ เจ้าของสูตรนะคะ อาจารย์ไม่ได้ให้ทำนะคะ แอดเฮ็ดเองนี่แหละค่ะ เผื่อ FC อยากจับเองนะคะ อยากจับเองนะคะ แอดก็เอาของอาจารย์นี่แหละค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ มาทำเป็นเด่นให้ FC ซะเลยนะคะ นี่ค่ะ มาทำเป็นเด่นให้ FC นะคะ นี่เลย มาทำเป็นวินนะคะ โอ้ ขออภัยนะคะ เอามาดูนะคะ ตำลาวของอาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ให้ไปที่เด่น 1 2 นะคะ เด่นลงต่ำประกบเลขวันพระเลยนะคะ วันพระนะคะ คงไม่หนี 8 9 นะคะ วันพระนะคะ หรือมันจะเตลิดเปิดเปิง หรือจะยังไงคะทุกคน เอารอดูค่ะ วันพระค่ะ วันพุธนี่ เอ้ย วันพุธนี่วันโกน วันพุธนี่วันโกนเนาะ วันโกน โอ้ วันโกนนะคะ อาจารย์ให้เด่น 1 2 นะคะ 17 18 19 นะคะ 27 28 29 ค่ะทุกคนนะคะ ตัวเน้นๆ ชุด 2 ตัวนะคะ อาจารย์เน้นที่ 18 28 นะคะ 18 28 นะคะ 18 28 เนาะ มาดูชุด 3 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัวบนนะคะ 418 นะคะ 428 นะคะ 518 528 นะคะ อันนี้ชุด 3 ตัวบนนะคะ ทุกคน ชุด 3 ตัวบนนะคะ เน้นมากๆเลยนะคะ เน้นมากๆ ตัวนี้นะคะ 518 นะคะ 528 นะคะ วินนะคะ 127895 นะคะ 127895 แอดเอาทั้งหมดทั้งมวลมาวิน อาจารย์สายเจาะอย่างเดียวนะคะ อาจารย์สายเจาะ อาจารย์ไม่ได้ทำวินให้นะคะ แอดก็จับวินให้เลยนะคะ ขออนุญาตอาจารย์เด้อค่ะ เจ้าของสูตรนะคะ เผื่อว่า FC อยากจับเองนี่ละ คอยนี่ละ เสนอตัวเอง เสนอทำวินให้ FC ก็กลับหัวไม่ได้แล้วนะคะ เพราะมันหกตัว เดี๋ยวมันจะเยอะไป FC สิด่าคอข่อย เอาก็แอดก็เอาตามเลขที่อาจารย์มีนะคะ อาจารย์มีมาทำวินให้ FC นะคะ นี่ อาจารย์มี 1 มี 7 มี 8 มี 2 มี 9 นะคะ ข่อยจับเหมือน เอาละ 4 อยู่ไสบัดนี้ อ๋อ มี 4 ด้วยนะคะ เอา เราต้องเอา 4 มาด้วยไหมคะทุกคน ฮะ หวายนะคะ เอา เฮ็ดเอาตัวบาดนี้ <laughs> วุ่นวายของอาจารย์ ไปวุ่นวายของเราเฮ็ดหยังว่าซั่น เอา ข่อยก็หวังดีเนาะ เอา ถ้าให้ทั้งหมดทั้งมวลนี่มันจะเยอะไปไหมนะคะ เอา แอดก็ให้คู่ตัวโลดแล้ว จับวินโลดแล้ว แล้วแต่แล้ว เอา อาจารย์เพิ่นบ่ได้ให้วินเด้อค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับอาจารย์นะคะ แต่ว่าขออนุญาตนะคะ บางทีก็ บางทีมันแบบ โอ้ เห็นมันเข้าแล้วมันสุยมันเสียดเห็นไหมคะ มันสุยมันเสียดนะคะ เห็นแล้วแบบ หือ คันแข้วคักจ้ะ เห็นแล้วคันแข้วได้บาด พอเราลองทำวินแล้วดันมาตัวกลับหัวนะคะ นี่นะคะ แอดก็ให้ไปหมดเลยนะคะ มีตัวไหนบ้างนะคะ อาจารย์ให้ตัวไหนบ้างนะคะ แอดก็วินให้หมดเลยนะคะ อันนี้แอดทำเองเด้อ เน้นและย้ำนะคะ อาจารย์ไม่ได้ให้นะคะ อาจารย์ไม่ได้ให้ แอดทำเอง อาจารย์สายเจาะเท่านั้นนะคะ อาจารย์เพิ่นสายเจาะเนาะ เอา แต่บางที FC เผื่อ FC เห็นเป็นวินแล้วอยากจับเองอย่างเงี้ยนะคะ แต่ส่วนมากอาจารย์จับให้เลยนะคะ อาจารย์สายเจาะได้เวลาเข้านี่เต็มๆเลยนะคะ เวลาเข้านี่เต็มๆเลยเนาะ เอามาทวนอีกรอบนะคะทุกคน เด่น 12 นะคะ 17 18 19 นะคะ 27 28 29 นะคะ เน้นนะคะ 18 28 นะคะ เน้นมากๆนะคะ 518 528 นะคะ ชุด 3 ตัวเนาะ 418 428 518 528 นะคะ วินนะคะ เน้นและย้ำแอดทำให้เองนะคะ 127 นะคะ 8954 ค่ะ 1278954 นะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ มาติดตามช่องนี้นะคะ ขอให้หมดหนี้หมดสินกันเด้อทุกคนเด้อ มีสุขภาพแข็งแรงกันนะคะ เราก็ดูเป็นแนวทางไปนะคะ ผิดถูกยังไงก็อย่าว่ากันนะคะ คนทำนะคะ คนทำให้ก็อยากให้ถูกนะคะ คนที่มารับชมรับฟังก็อยากถูกเช่นเดียวกันนะคะ โอ้ บ่มีไผอยากให้สูตรหลุดค่ะ อยากให้ถูก อยากให้ได้ทุกคนทุกท่านนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราก็ใช้วิจารณญาณดูนะคะว่า เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นสูตรนะคะ เป็นมาจากการคำนวณนะ สูตรก็ดีนะคะ อาจารย์เพิ่นแฮ่งอยากให้แตกสามตัวคู่งวดพุ้นตั๊วค่ะ โอ้ย ไผสิบ่อยากให้ FC ได้เนาะ อยากให้ได้โชคกันทุกท่านนะคะ แต่บางครั้งบางครานะคะ มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ แนวทางเนาะ โปรดใช้จักรยานหลายๆคันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ